ค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ปี 2565 หรือว่า 2020 2022 ของเราด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ กับโลก crypto ของเราเนาะ ก็อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ยังมีเขียวให้เราได้เห็น rebound ขึ้นมาให้เราได้ชื่นใจกันสักนิดนึงนะคะ ก็ หลังจากที่มันแดงเดือดมาเป็น 1-2 เดือนเลยนะคะ ก็ช่วงนี้ตลาดก็เริ่มปรับฐาน บางตัวก็มีการปรับฐานนะคะ บางตัวก็เด้งขึ้นไป all time high เลยนะคะ หรือว่าบางตัวก็อาจจะแบบอ่ะหลุมแล้วหลุมอีกหลุมหลุมในหลุมนะเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวเราวันก็อาทิตย์นี้นะคะ เราก็จะมาอัปเดตในส่วนของข่าวสารเหรียญเจมต่างๆ ของเราให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ในส่วนของสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะก็ได้เจอกับคุณพลอยเนาะสวยเนาะน่ารัก นี่แทบจะแบบ <laughs> แทบจะวิ่งไปแต่งหน้าเลยนะคะ ก็โอเค อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีคุณพลอยนะคะ เข้ามาอยู่ในรายการของเราด้วยเนาะก็จะเป็นรายการใหม่ของเราไปเลยนะคะ เปลี่ยนชื่อเป็นรายการเอม and เจมและพลอยนะคะ ก็จะมีคุณพลอยมาเป็นพิธีกรร่วมกันนะคะ ก็เราจะเจอกันสัปดาห์เว้นสัปดาห์นะคะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเจอกับเอมก่อนเนาะเป็นสัปดาห์ที่ 2 ของปีนี้นะคะ ในส่วนของปีแรกก็จะเป็นของคุณพลอย ก็จะมีความสีสันมีความสวยงามนะคะ ก็ในส่วนของเอมก็อ่ะเป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะ <laughs> เราก็เจอกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็อาทิตย์นี้เราจะมาอัปเดตในส่วนของข่าวสารเหรียญเจมต่างๆนะคะว่าเอ๊ะเหรียญไหนเนี่ยเหรียญไหนนะที่ตอนนี้ไปทำ all time high แล้ว หรือว่าเหรียญไหนนะที่ มีข่าวอัปเดตอะไรบ้าง ให้เราได้ตื่นตาตื่นใจบ้างนะคะ หรือว่าข่าวไหนเหรียญไหนที่มีราคาคงที่หรือราคาอะไรยังไงนะคะ ก็จะพยายามอัปเดตให้ครบนะคะ สัปดาห์นี้เอ็มก็จะอัปเดตประมาณ 2 เหรียญเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวอาทิตย์ที่แล้วเนาะก็จะเป็นเหรียญเวทกับเหรียญ CKB นะคะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้เราก็มาดูกันว่าเอ็มจะอัปเดตในส่วนของเหรียญอะไรบ้างนะคะก็ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังนะคะ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Cryptohead ของเราด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying.
ค่ะสำหรับเหรียญแรกของสัปดาห์นี้นะคะเอ็มก็จะพูดถึงเหรียญ COPI นะคะ จะเป็นเหรียญเกี่ยวกับเหรียญเกมนะคะ เหรียญนี้ราคาตอนนี้นะคะ ณ ปัจจุบันบวกมาอยู่ที่ 26%นะ ก็คือราคาอยู่ที่ 0.059 ดอลลาร์นะคะ ตีเป็นเงินไทยประมาณเกือบเกือบ2 บาทละ ก็คือเราเหรียญเนี้ยนะคะ โค้ชให้มาเนี่ยจำได้ เอ็มจำได้ว่าเหมือนตอนนั้นอะโค้ชให้มาตอนประมาณยังไม่ถึง ราคาน่าจะประมาณบาทหนึ่งนะคะ ราคาตอนเปิดตัวเนี่ยแต่ถ้าเกิดใครไม้เปิดตัวเนี่ยให้ระวังนิดนึงนะคะ เวลาที่เหรียญ list ใหม่ๆเนี่ย ไม้แรกแท่งแรกนะคะ จะเป็นแท่งที่มีความผันผวนมากที่สุด ถ้าเกิดว่าใครกด Market Buy หรืออะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะไปติดอยู่บางทีเราอาจจะไปติดอยู่บนยอดดอยเลยก็ได้เนาะ ให้ใจเย็นๆก่อนนะคะ ให้เขาลองปรับฐานลงมาก่อน แล้วก็หรือให้เขานิ่งๆก่อน ให้ราคาสวิงนิ่งๆก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยเข้าไม้เนาะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะเจอราคาที่แบบสวิงขึ้นไปสูงเลย เพราะว่าเหรียญเนี้ยมันยังไม่ได้เข้า Exchange ใหญ่ๆ หรือยังไม่ได้เข้า Exchange นะคะ เหรียญนี้ซื้อได้ผ่านทาง Pancake Swap อยู่นะคะ ก็เลยเวลาที่เรากดซื้ออะค่ะ มันจะทำให้ราคาเนี่ยเราจะไม่ทราบต้นทุนที่แท้จริงของเราเลยเนาะ ก็เหรียญนี้นะคะ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 2 บาทเนาะ ก็คือตามที่ให้ดูไปนะคะ ฟังก์ชันของ CoinMarketCap นะคะ ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่เอ็มเคยบอกไปก็คือถ้าเราอยากรู้ว่า 1 เหรียญของเหรียญเราเท่ากับกี่ US ดอลลาร์หรือเท่ากับกี่บาทไทยนะคะ เราก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้เลยเนี่ยตรงนี้นะ เราก็คลิกไปเลยสมมติเราอยากรู้ว่า 1 เหรียญเท่ากับ อันเนี้ยมันจะบอกเลยว่า 1 เหรียญของ COPI นะคะ เท่ากับ 0.60 ดอลลาร์นะคะ ก็อันนี้เราก็จะมาดูได้ แล้วก็สามารถ swap ผ่านตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่จริงๆ หรือว่าไม่อยากที่จะลิงก์ไปแพนเค้กหรืออะไรเงี้ยค่ะ ตัวนี้มันสามารถ swap ได้นะ แต่ว่าต้องทำในคอมนะคะ เพราะว่ามันจะขึ้นมาตัวนี้ แล้วเราก็ต้องมาเปลี่ยนนะคะ เราต้อง connect กระเป๋าก่อนเนาะ อันนี้ เขาขึ้นมานะคะ ให้ import token ก็คือเหมือนว่าในกระเป๋าเราเนี่ยยังไม่มีโทเค็นอันนี้เลย ก็คือใครที่จะ swap นะคะ ก็สามารถที่จะกดตรงนี้ แล้วก็เลือก import ก่อนเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อันนี้มันจะขึ้นว่ามันไม่รู้จัก ซอสนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนกระเป๋า เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น เปลี่ยนตรง Ethereum นะคะ ให้เป็นตัว BSC นะ เราต้องมาดูก่อน อ่ะ เอ็มไล่เลยแล้วกันเนาะ เราต้องมาดูก่อนว่าเหรียญเราเนี่ยมันอยู่ใน exchange เขาเรียกว่าอยู่ใน chain ไหนนะคะ อยู่ใน chain ของ Ethereum ก็คือจะเป็นเลขกระเป๋าตัวนี้นะคะ จะเป็นเลข address สิเลข address ตัวนี้นะคะ แล้วก็หรือถ้าใครแบบว่าไม่อยากจะ copy address นะคะ ก็สามารถที่จะกดตัวตรง MetaMask เนี่ยค่ะ ถ้าเราทำในคอมเนี่ย แล้วพอเรากด MetaMask เสร็จปุ๊บ มันจะเด้งไปที่ MetaMask เราเลยนะคะ ว่าเราได้ add เหรียญนี้แล้วอ่ะ อันนี้มันเป็น Ethereum เราก็คงสู้ค่าแก๊สของ chain Ethereum ไม่ไหวเนาะ เราก็ลองมากดตัวนี้ดู มอนี้ดูนะคะว่า มันมีตัวของ chain อื่นไหมอ่ะ อันนี้มีของ BSC นะคะ เราก็กดตรงนี้เลย กดตรง MetaMask นี่นะคะ มันก็จะเด้งไป ถ้าเป็นในคอมมันก็จะเด้งเข้า MetaMask ให้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่อยาก กดไป หรือว่าอยากจะไปดูกราฟก่อนนะคะ ก็กดตัวนี้ ตัวที่เป็นในเนี่ยค่ะ ตัวที่เป็นตัวคัดลอกเนี่ยค่ะ มันก็จะ copy ให้เนาะ อ่ะ เอ็มลองสาธิตให้ดูเนาะ ก็คือถ้าเป็น swap ผ่านนี้นะคะ ให้เรามาเลือกตรงนี้ก่อน ตรง Ethereum นะคะ เปลี่ยนเป็น BSC ก่อน ช้านิดนึงนะคะทีนี้มันก็จะมาบอกแล้วว่าให้ import token นะคะ ตัวนี้เป็น BEP 20 ชื่ออันนี้ address อันนี้นะคะ แล้วก็กด I understand ไปเลย แล้วก็ import ไป ทีนี้มันก็จะเข้าละ แต่ก่อน โทษค่ะ เอ็มสลับอันนี้นิดนึง จริงๆแล้วเราต้อง connect กระเป๋านี้ก่อนเนาะ อ่ะ กระเป๋า connect ปุ๊บ connect MetaMask นะคะ อ่ะ ถ้าเป็นในคอมเนี่ยมันก็จะเด้งให้ approve ใน MetaMask เลยเนาะ อันนี้เราอ่ะ สมมุติว่าอันเนี้ยเรา connect เรียบร้อยแล้ว เราก็เปลี่ยนอันนี้นะคะ แล้วเราก็มาจิ้มตรงนี้ดูว่าเราอยากเลือกเขาเรียกว่าจะซื้อกี่เหรียญ สมมุติซื้อ100เหรียญนะคะ มันก็จะเด้งมาเลยว่าB ราคานี้นะคะ100เหรียญ BUSD เท่ากับ อันนี้เป็น101เป็น1,100ละ อ่ะ100เหรียญนะคะ100เหรียญ COPI เท่ากับ 5.9 BUSD หรือ USDT นะคะ เท่ากันเนาะประมาณเดียวกันนะคะ แล้วก็กด unlock มันตอนแรกเนี่ย อันดับแรกมันจะขึ้นให้ approve ก่อนนะคะ approve เหรียญก่อนว่าเราให้กระเป๋าเรารู้จักกระเป๋านี้แหละ แล้วเราอนุมัติให้มีการซื้อขายสามารถซื้อขายเหรียญนี้ได้ในกระเป๋า MetaMask เรานะคะ แล้วก็ เราต้องกด 2 ครั้งนะคะ approve ก่อนแล้วก็ค่อย swap ได้อีกทีหนึ่งเนาะอันนี้ก็คือวิธีการซื้อเหรียญง่ายๆ ผ่าน CoinMarketCap ไปเลยนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อแบบชำนาญแล้วเนาะเรามี MetaMask หรือเรามี PooCoin อะไรเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะเข้ามาในนี้ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ Pancake ได้เนาะมี Decoy อีกอันนึงนะคะ แต่อันนี้เอ็มไม่เคยใช้นะลองอันนี้กดอันนี้นะคะ มันก็จะเด้งไปหน้า Pancake Swap เหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็มา Connect Wallet เหมือนกัน แล้วเราก็ต้องรอมันพักนึงค่ะ เพราะมันจะมีให้ขึ้นตรงเนี้ย ขึ้นให้ approve เหรียญเหมือนกันนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครตรงนี้ก็ได้ ใครขี้เกียจรอหรือรอไม่ไหวเงี้ยนะคะ ก็กลับมาตรงนี้มา นี่นะคะ มาเอา address ของอันนี้ก่อนปุ๊บ แล้วเราก็ไปวางนะคะ วาง address มันก็จะขึ้นมาแล้วว่า COPI นะเราก็ approve แล้วก็ understand นะคะทำเหมือนกันเลยทีนี้เราก็จะมาดูว่า 100 เหรียญนะคะ เป็นกี่เท่าไหร่ ราคาเดียวกันแหละ rate เดียวกันเลยนะคะ ก็คือ 105.9 นะคะ แล้วก็ connect wallet approve เหมือนกันนะคะ ในกรณีที่เหรียญอันนี้เรายังไม่เคยซื้อเลยนะคะ แล้วก็มา approve เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็จะสามารถ swap ได้นะคะ อันนี้ก็คือวิธีการซื้อเหรียญ COPI คร่าวๆนะคะ ก็คือได้ทั้งในCoinMarketCap แล้วก็ใน Pancake Swap นะคะ ตอนนี้ซื้อได้ 2 ช่องทางเนาะเราอันนี้พาไปดูนะคะว่าหน้าตาของ COPI นะคะ เขาเป็นเกมประมาณไหน ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้หน้าเว็บไซต์เนี่ยสามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะว่าเขาก็จะมีบอกว่า COPI Token นะคะ เราสามารถเข้าไปดูเลยว่าเป็นโทเค็นเดียวกันไหม เป็น address เดียวกันไหม ใช้ address เดียวกันไหม ทุกครั้งที่มีการซื้อเหรียญอะไรนะคะ ให้เข้ามาดู address ใน white paper หรือในหน้าเว็บของเขาก่อน หรือ CoinMarketCap ก็ได้นะคะ อันที่น่าเชื่อถือเนาะ อย่า search Google แล้วซื้อเลยนะคะอ่ะอันนี้เขาก็จะมีวิธีบอกอยู่เหมือนกันอ่ะ install MetaMask ตืดๆเหมือนกัน เหมือนที่เราทำไปเมื่อกี้เลยนะคะ วันนี้ในส่วนของตัวเกมนะคะ ก็เข้าไปดูอ่ะว่าเกมเป็นยังไงนะคะ อันนี้ใครรอเล่นเกมอยู่ไหมเอ็มว่าเอ็มจะลองเล่นนะ แต่เอ็มไม่รู้ว่ายังไม่ได้อ่านแบบลึกๆว่าเขาใช้กี่เหรียญในการเล่นนะคะ ตัวนี้เป็น Play to Earn เนาะ เดี๋ยวเอ็มพาไปไอ้นี่ในทวิตนะคะ เอ็มเห็นหน้าตาของเขาอยู่อ่ะ อันนี้ทวิตเตอร์ของ COPI นะคะ ก็เข้ามาดูได้เลย อันนี้เขาก็บอกว่าเร็วๆนี้นะคะ ก็จะมีตัวของ NFT ให้ออกมาให้ดูนะคะ ว่ามีหน้าตาประมาณไหนนะ เมื่อกี้เอ็มเห็น YouTube อยู่นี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 ่อันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Metaverse หรือเกมคร่าวๆนะคะ ว่าเล่นยังไงอะไรยังไง เอ็มลองเข้าไปดูแล้วมันก็คล้ายๆประมาณเหมือน The Sims นะ เดี๋ยวเบาเสียงให้ นะคะ ลองดูว่าหน้าตาเกมเป็นยังไงนะคะ นี่น่าเล่นมากค่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆเกม The Sims เนาะเท่าที่สังเกตนะคะ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีเนาะว่าการทำเงินของเกมเนี้ยค่ะ จะทำเงินยังไง จะทำเงินได้จากช่องทางไหนบ้าง หรือว่าวิธีการ Play to Earn เนี่ยมันใช้ยังไงนะคะ เหรียญเล่นกี่เหรียญใช้กี่เหรียญมีการ burn ไหมมีการ burn NFT ไหมหรือว่าวิธีการเล่นของเกมอะค่ะ มันแตกต่างกับเกมอื่นๆยังไงเนาะเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวต้องขอไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งหลังจากที่เกมใกล้ๆจะเปิดเขาน่าจะมีไอตัว testnet เขาเรียกอะไรนะคะ testnet ออกมาให้ดูว่า เอ้ย มันจะ test ได้ไหมเล่นยังไง อะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงเนาะว่าตัวเนี้ยมีวิธีการทำเงินยังไง เนี่ยมันเหมือน The Sims มากเลยอะจริง คือถ้าอย่างเงี้ยเล่นได้ทั้งวันจริงๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเล่นนะคะ ยังไงลองคอมเมนต์บอกกันนิดนึงว่า เฮ้ย ต้องไปติดตามช่องทางไหน หรือว่ามีวิธีการเล่นไหม หรือว่าใครมี testnet แล้วหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ เออ เอ็มจะได้ไปตามเหมือนกัน เพราะว่าดูทรงแล้วน่าจะอยากเล่นอะเออ น่าจะเล่นเลยแหละ เพราะว่า โอ้ ดูดิ เอ้ย มันน่ารักมันเนี้ยมันน่าเล่นคือ แต่ทีนี้ก็ต้องมาดูว่ามันเป็นเกมที่ใช้เวลาชีวิตเยอะไหม หรือว่า มันไม่น่าจะเป็น click to earn แล้วค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น play to earn จริง ๆ เลย ก็คร่าวๆสำหรับเหรียญ COPI นะคะ ก็คือจะมีวิธีการซื้อเนาะ วิธีการขาย แล้วก็วิธีการที่จะเข้าไปดูเกมนะคะ ทีนี้มันจะมี white paper ก็ใครเข้าไปดูก็ลองกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ เหรียญต่อไปนะคะ ที่เราจะอัปเดตข่าวสารในของช่วงวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเหรียญ AURORA เนาะ ตัวนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าเหมือนเมื่อวานมันเด้งทำ all time high ไง ไม่แน่ใจเหมือนราคาดีดมากนะคะ อ่ะ ใช่จริงด้วยนะคะ ก็คือเมื่อวานนี่เนาะ เมื่อวานวันหรือ2วันที่แล้วนี่แหละค่ะ น่าจะทำไปทำ all time high นะคะ อยู่ ราคา all time high อ่ะเดี๋ยวเอ็มขอดูให้ ราคาล่าสุดที่เป็น all time high อยู่ที่ 34 เหรียญประมาณ 34 เหรียญนะคะ ซึ่งปัจจุบันวันนี้นะคะ ลดมาอยู่ที่ 5% นะคะ จะอยู่ที่ 32 เหรียญเนาะ ก็คืออันนี้เหรียญเป็น AURORA นะคะ เราก็จะไปดูนะคะว่า AURORA มีการอัปเดตข่าวสารอะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย เอ็มก็จะไปดูใน ตัวของTwitter ซะส่วนใหญ่นะคะ ซึ่ง เหรียญนี้สามารถซื้อได้จากที่ไหนนะคะ ก็มากดมาที่ Market เหมือนกันนะคะเหรียญ AURORA นะคะ มีที่ให้ซื้อเยอะมากกว่าเหรียญ COPI นะคะ เพราะว่าอันนี้เขาเข้า Exchange แล้วเนาะ ก็จะมี Gate.io Huobi นะคะ แล้วก็ MEXC เนาะ One Inc อะไรเงี้ยค่ะ Left Friend อะไร Left นะคะ แล้วก็ xt.com ก็จะเป็น แล้วก็ Bitmart นะคะ ก็อันไหนที่เป็น Exchange ที่เราเคยใช้อยู่หรือว่า Exchange ที่ติด top อะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองเข้าไปซื้อได้เนาะ อันนี้รู้สึกว่าจะต้องซื้อผ่านพวก Gate.io เท่านั้นนะคะ แล้วก็ใน chain ของ Ethereum เนาะ ก็ถ้าไปซื้อใน Gate เนี่ย ค่าธรรมเนียมน่าจะถูกกว่าไป swap ผ่านพวก chain ของ Ethereum เนาะ ค่ะ แล้วก็ราคาก็ได้ราคาดีกว่าเนาะ แต่ Bitmart ได้ราคาซื้อถูกมากเลยนะ 27 เหรียญเองนะคะ อันนี้เราสามารถมาทำ arbitrage หรืออะไรเงี้ยได้นะ ถ้าเกิดใครที่มีทุนสูงหรือว่าใครที่มีเวลาดูนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือก arbitrage แต่ละ exchange ได้นะ อันนี้ก็ ใครลองไปศึกษาดูเอาอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าการ arbitrage ทำยังไงเนาะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเราสามารถมาดู new หรืออะไรเงี้ยได้นะ เนี่ยก็คือว่ามาดูข่าวสารในตัวของ AURORA ได้นะคะ ว่าข่าวสารล่าสุดของ AURORA มีอะไรบ้างนะคะ เป็น Top Layer 1 นะคะ EVM to Watch in 2022 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวของ AURORA เลย นะคะ แต่ว่าวันนี้เอ็มจะอัปเดตในส่วนของ ตัวนี้ให้ว่า ทำไมราคาเมื่อวานถึงได้ดีดเด้งไปขนาดนั้นนะคะ รู้สึกเหมือนมันจะมีการประกาศใน Twitter อยู่นะคะขอบคุณคุณอันนี้นะคะ ก็คือเหมือนว่า AURORA แล้วก็บนเป็น Layer 2 นะคะ บน NEAR เนาะ ก็คือเป็นโปรเจกต์แรกนะคะ ที่ support โดย NEAR โดยระบบ POS 2.0 นะคะ ก็เลยทำให้เมื่อวานนี้ วันสองวันที่แล้วหรือเมื่อวานนี้แหละมีความรู้สึกว่า กราฟมันเด้งไปอาจจะเป็นเพราะข่าวนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ยังไงก็ต้องมาติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดอีกทีนะ พวกในโลก crypto ก็คือข่าวสารมันจะไปไวมากนะคะ ให้ลองมาเข้ามาขยันดูนิดนึงนะคะว่า เวลาราคามันดีดเนี่ยมันจะมีข่าวรองรับเสมอนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแรง FOMO ของแต่ละเหรียญอีกทีหนึ่งนั้นต้องมาดูกันนะคะ จ้ะก็จะมีข่าวคร่าวๆ AURORA ไม่ค่อยมีข่าวอะไรมากนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการ support ของ NEAR นะคะ แล้วก็มีการแบบว่าไปเป็น partner กับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เมื่อกี้อ่านแบบๆนะคะ ก็จะมีเหมือนแบบไปเป็นทุนเป็นนายทุนนะคะ ให้กับตัว Grand ใช่ไหมเอ้ตัว Radom Network นะคะ ตัวนี้อ่ะเราก็เข้าไปดูได้นะคะว่าอันนี้ค่ะ อันนี้ถ้าสมมติว่าเวลาเราเข้าทวิตมาค่ะ ถ้าในกรณีที่เราเป็น คนที่อ่านภาษาอังกฤษได้แล้วอะไรเงี้ยก็อ่านภาษาอังกฤษไปนะคะ แล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยคำไหนเรางงเราสามารถแปลทวิตได้นะ บางคนอาจจะแบบอาจจะทำยังไงดีถึงจะอ่านข่าวได้อะไรเงี้ยค่ะบางทีเอ็มก็อ่านไม่ออกเอ็มก็มานั่งแปลเหมือนกันนะคะ แปลเป็นภาษาไทยอีกทีเหมือนกันนะคะ ก็คืออันนี้เขาก็บอกว่าได้รับการสนับสนุนนะคะจาก AURORA อีกทีหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็น EVM นะคะ ที่สร้างโดยทีมงานของ Near Protocol นะคะ ซึ่งราคาของ AURORA เนี่ยมีการแบบ ปรับฐานเขาเรียกว่า sideway ขึ้นทุกวันเลยนะคะ ก็ใครจะเข้าในช่วงนี้นะคะ ลองดูให้เขาย่อก่อนนะคะ ให้เขาย่อปรับฐานหรืออะไรก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้ราคามันก็ไปสูงมากเลยนะคะ ก็ในส่วนของสัปดาห์นี้นะคะเอ็มก็อัปเดตข่าวสารในส่วนของเรื่องของเหรียญ COPI นะคะ แล้วก็เหรียญ AURORA 2เหรียญนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ จบไปแล้วนะคะ กับการอัปเดตข่าวสารของเรานะคะ เป็นยังไงคะกับข่าวสารที่เอ็มเอามาให้นะคะ ก็ถ้าอย่างเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่มีข่าวสารหรือว่าอยากให้เอ็มเข้าไปดูส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็แนะนำใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ บอกได้เลยว่าเหรียญไหนดียังไง หรือว่าเฮ้ยมีเหรียญนี้น่าสนใจนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ในช่วงของตลาดที่มันแดงๆ หรือว่าตลาด sideway นะคะเอ็ม ในส่วนตัวนะเอ็มคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะได้เริ่มเรียนรู้นะคะว่า พื้นฐานเหรียญเป็นยังไง แล้วก็ เทคนิคแต่ละเทคนิคเป็นยังไงนะคะ ก็เหมือนเราได้เอาช่วงเวลาเนี้ยค่ะ ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเนาะเราจะได้เวลาที่ตลาดกระทิงมาจริงๆเนี้ยเราก็จะได้ ภูมิใจกับมันว่าเฮ้ยเราเลือกไม่ผิดตัวจริงๆนะคะ หรือว่าเวลาที่มันอาจจะเป็นตลาดหมีไปเลยเนี่ย เหรียญที่มันยังมีพื้นฐานที่ดี หรือว่า เรามีเทคนิคที่ดีเนี่ย เราจะรู้ว่าเราควร take profit ตรงไหน เราควร stop loss ตรงไหนนะคะ หรือว่าเราควร money management ตรงไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็จะมาดูกันก่อนว่าในส่วนของช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ อยากให้ทุกคนนะคะดูแลพอร์ตของตัวเองเนาะเราคือเขาเรียกว่าแต่ละคนนะคะจะมีเทคนิคหรือว่า พอร์ตแต่ละพอร์ตไม่เหมือนกันเนาะบางคนเป็นเทคนิคเอาโทษค่ะ บางคนเป็นพอร์ตระยะสั้น บางคนเป็นพอร์ตเก็งกำไร บางคนเป็นพอร์ตสายซิ่ง บางคนเป็นพอร์ตระยะยาวนะคะ เราต้องดูตัวเราก่อนว่าเราเนี่ยโอเคกับแบบไหน เราซิ่งเก่งไหม หรือว่าเราจะเป็น VI อย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็ลองดู manage พอร์ตของเราดีๆนะคะว่า พอร์ตของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนที่อยากจะแนะนำทุกคนค่ะ ก็คือว่าทำยังไงก็ได้นะคะ ให้รักษาทุนของเราให้อยู่ให้ได้ กำไรก็คือกำไรเนาะกำไรมากน้อยยังไงก็เป็นกำไรก็ต้องรู้จัก take profit กำไรออกมาบ้างนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying.